Sexual harass ใครเป็นคนทำเขาคือทุกครั้งเวลาเราได้ยินประโยคอย่างนี้นะคะคำถามคือเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
เราต้องการ detail เวลาเขาบอกว่าใคร sexual harass ก็คือการเขาเรียกอะไรนะล่วงละเมิดทางเพศใครทำอะไรคุณ
อืม
คุณขอความกรุณาชัดเจนนะคะณจุดนี้ถ้ามีอะไรในภายในกองทำไมไม่มีอะไรที่เรารับทราบตอนณจุดนั้นทำไมมีเหตุการณ์ต่างๆ
อืม อืม
เกิดขึ้นมาเยอะแยะ แล้วคุณมาพูดอย่างเงี้ย
อืม
หลังจากทุกอย่างนึกออกไหมคะมันเป็นอะไรที่ไม่น่ารักอ่ะ
อืม อา
เออและ มันมีคนทั่วไปเขาน่าจะดูออกนะว่า
อืม
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อืม
ใช่ไหมคะคนที่มีความคิดทั่วไปอะค่ะ
อืมหม่ามี้เอาจริงๆหม่ามี้แอบนอยไหมคะเสียความรู้สึกไหมกับสิ่งที่แบบว่าเขาได้แบบมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
นะ ค่ะ คิดว่าเขาก็น่าจะทำอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเราได้งัดหลักฐานที่เรามี
อืม อา
ออกมาแล้วมามีตอนต้นมามีไม่ได้ชี้แจงจำได้ไหมแล้วมามีก็มาไลฟ์ชี้แจงเขาก็ควรจะต้องทำอย่างนั้นไม่ฉะนั้นน่ะทางคนที่เชื่อเขาก็ต้องสงสัยถูกไหมคะ
อา อา อืม อืม
มันเป็นอะไรที่คิดคาดเดาได้ว่าเขาจะทำอย่างนั้น
เสียใจไหมครับที่แบบน้องออกมาไลฟ์โต้ตอบเราเพราะเราก็เหมือนให้ใจเขา
อืม เออ
เสียใจตั้งแต่ครั้งแรก อันที่สองไม่เสียใจ ครั้งที่สองคิดว่าค่อนข้างรู้จักเขาตัวตนเขาละ
อืม อืม
อืม
ก็คิดว่าจะโดนอย่างนี้เรื่อยๆนะคะแต่เสียใจครั้งแรก
อืม อืม
สิ่งที่เสียใจคือ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กอายุ 20 เนี่ย จะมีความคิด จะเรียกว่ายังไง มันมีต้องใช้คำพูดนี้นะ เขาได้ยินอะไรก็ตามเนี่ย มันผ่านสมองเขานะคะ
อืม
ผ่านหัวใจเขา แล้วมันออกมาจากปากเขากลายเป็นพิษไปหมดเลย
อืม เออ
นี่คือสิ่งที่รู้สึกว่า เราเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ เด็กคนที่เคยน่ารักในกองนะคะ
อืม
โอนยิ้มสวยงามแต่ทำไมวันนี้ เรามองคนผิดไปเยอะ
อืม
ก็รู้สึกเสียใจว่า โอ้โห ไม่น่าจะมงนางวันนั้นเลยเนี่ยแบบแล้วก็เสียดายโอกาสของ
อืม
CJ
อืม
ซึ่งวันนั้นก็ทำได้ดีพอๆกัน
อืม
แต่ว่ามันด้วยหลาย ๆ อย่าง ด้วยกระแสด้วยอะไรอย่างเงี้ยไงฮะก็คือมันก็เลยต้องเป็นแบบนั้นแต่มันมีคิดว่า
อืม อืม
ภาษาอังกฤษเขาเรียก destiny
อืม
บางทีอ่ะมงไม่ใช่ของนาง
อา
มันก็จะมีเหตุ แล้วตัวนางเองเป็นคนที่โยนเขวี้ยงทิ้ง
อืม
เพราะเนื่องจากว่าทางเราทำทุกวิธีแล้วนะคะเราเตรียมทริปนางทุกอย่าง
อืม อืม
เราทำดีที่สุด
อืม
อยู่ๆมาวันหนึ่ง นางก็ลุกขึ้นมาบอกปฏิเสธไม่ไปงาน
อืม
ไม่ไปได้ มันไม่เคยมีเคส มีอยู่ครั้งหนึ่งจะเล่าให้ฟังอิซาเบลล่าเคยไปอยู่ที่อังกฤษ แล้วพอดีโดมินิกันเขาเชิญมากระทันหัน
อืม
เราก็ถามนางบอกเออมีงานจะไปไหมเขาบอกหนูจองทริปไว้แล้วไปมาลดีฟมามีบอกไม่มีปัญหา
อืม
อา
ไม่มีปัญหาค่ะงั้นมามีก็cancel งานนี้หนูไม่ต้องไป
อา
อิซาเบลล่าจะเป็นนี่คือถามว่าเรามีปัญหาไหมกับการที่นางงามปฏิเสธงานไม่มีนะคะ เราคุยกันได้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยปฏิเสธอะไรเลยแล้วพอมางานจะไปวันพรุ่งคืนนี้
อืม อืม
คุณมาตั้งแง่1 2 3 4 5 เพื่อที่จะให้เราปฏิบัติตามคุณ1
อา
2 3 4 5มันไม่ใช่
อืม
เราทำงานเราต้องมี paper เราต้องมี
อืม
under contract ในสัญญาต้องเป็นตามนั้น
อืม
ถูกไหมฮะ มันไม่สามารถจะ ทำให้เกิดสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าเกิดเราทำให้เกิดแบบ skip ไปแบบยอมเข้าหนหนึ่งเนี่ย คุณคิดว่าเราจะตกอยู่เป็นเบื้องล่างเบื้องล่างไหม และเราเป็น Public Company มหาชน เราทำอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ
อืม
ทุกอย่างมันต้องตรงไปตรงมาค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
มันมีค่ะเหมือนวันนี้เขามาแถลงข่าวเขาก็เหมือนประมาณว่าเขาก็อาจจะไม่ได้แบบมีการแจ้งความหรืออะไรเพราะว่าอาจจะด้วยแบบว่ามันเป็นเหมือนกฎหมายระหว่าง
ว่า
กฎหมายระหว่าง
ประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ประเทศ
คือหม่ามี้มองว่าตรงเนี้ยเอาจริงๆมันสามารถที่จะ
ทำได้ไหม
ถึงกันได้ไหมทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคอันนี้ได้ศึกษามาแล้วก่อนที่พอดีคุณณวัฒน์แกก็ถามหม่ามี้ตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆ
เออ
เพราะว่าหม่ามี้ไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม
แล้วก็
เออ
เล่าให้แกฟังนิดหน่อย แต่ว่าแกก็เราก็รู้แหละว่าเอาเหตุการณ์มันไม่ใช่อย่างนั้น แกก็ไม่โกรธเหรอ
อืม
แกก็ถาม อ๋อโกรธค่ะ แล้วรู้ตัวด้วยว่าโกรธแต่เดี๋ยวจะแถลงเอง ก็ว่าอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
แล้วก็วันนั้นเช้าวันนั้นที่หม่ามี้จะขับรถไปสถานีตำรวจ ก็เล่าให้แกฟังว่าอ๋อศึกษาแล้วพอดีมีเพื่อนเป็นอัยการ
อา อา
มันมีกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ ชื่อ MLAT MLAT ไปศึกษาดูได้นะคะเราจะต้องเรื่องไปที่อัยการสูงสุดในไทย
อา
และอัยการสูงสุดในไทยเนี่ยจะทำเรื่องไปที่จะเป็นหน่วยงานของรัฐต่อรัฐ
อา อา
อืม
ถ้ารัฐต่อรัฐเนี่ยเขาจะเป็นคนสืบสวนสอบสวนสืบความได้
อือๆๆ
มามิศึกษาแล้ว ในกฎหมายอินเดียนะคะ โทษจำคุกสูงสุด2 ปี
อื
อ๋อ
แล้วก็อาจจะมีปรับแต่เราไม่ได้มานี่เพื่อจะปรับใครนะคะ
ม
อา
กระเช้าไม่ต้องเงินไม่ต้องนะคะ
อืม
คุกเท่านั้น
อ
อืม
มามิไม่ยอมนะคะ
า
ก็ค
อืา
อโอเคมันเกินไปเยอะ สิ่งที่เขาพูดอ่ะ
อา
อย่างเช่นคำว่ามามิ attack เขา attack attack นะ
อา
อะฮะ
อา
แล้วก็เอา put the gun to her head
อืม
เอาปืนจ่อหัวให้เซ็นเอกสาร
อา
บังคับ
อันนี้มันไม่เป็นความจริง
อา
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้อง defend แล้วมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
อา
ผลจากการกระทำของเขาทำให้ มามีโดนต่อว่าจากคนทั่วโลก อันนี้ cap ของทุกคน
อ๋อ
cap เก็บไว้เพราะว่าจะได้เอาให้ศาลดู
อือฮึ
ว่าผลกระทบของเราคืออะไร
อืม
ด่ามาเลย ด่ามาได้เลย เก็บไว้หมดนะคะ
อืม อืม
อืม
และผลกระทบอีกอย่างหนึ่งใกล้ที่สุดใกล้ตัวที่สุดคือบราซิล เขากำลังขายสปอนเซอร์เขาถูก
อา
cancel สปอนเซอร์3งาน
อ๋
อ๋อ
เขาจะเอามาจ่ายค่า
อ
license
อา
เดี๋ยวมามีจะดูซิว่าอันนี้มามีจะรวบรวม
อืม
ไปให้เขารับผิดชอบได้ไหม
แต่ว่าก็มีผลกระทบกับทางองค์กรและ
อืม
อ๋อแน่นอน
ก็คู่สัญญาต่างๆ
แน่นอนเพราะว่าน้องเวลาน้องใช้คำศัพท์ ถ้าคุณดึงคำว่า sexual harass
อือฮึ
เข้ามาใน loop อ่ะ คนก็จะรู้สึกสงสาร
อืม
แต่ Sexual harass ต้องให้รับฟังเราด้วยว่าเราได้กระทำการอะไร
อืม
เราได้สื่อสารอะไรกับนางงาม ไม่ใช่บอกว่าเขาใช้คำว่าหม่ามี้ไม่ฟังเลย
อืม
อันนี้ไม่ใช่คำที่ถูกต้องนะ อาจจะย้อนเล่าย้อนนิดนึงก็คือเรามีเรื่องกับ 2015 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาไปเซาท์สุดานเขากลับมาจากเซาท์สุดาน1อาทิตย์ แล้วเขาก็เขียนอีเมลมา แล้วก็บอกว่าเขาโดน sexual harass
อ่า
สิ่งที่เราตอบกลับไปก็คือตอบว่าโอ้ฉันเสียใจด้วยนะ แต่มันเกิดอะไรขึ้น เธอต้องบอกฉันว่ามีdetail อะไร เพราะถ้าเธอจะไปบอกว่าใครเขา
อืม
sexual harass เธอ มันเกิดอะไรขึ้นฉันอยากรู้
อืม
นางงามคนนี้ไม่เคยบอกอะไรมามีเลย สิ่งที่เขาทำคือเขาข้ามไปเรื่องอื่น
อืม อืม
อืม
ไม่มีอาหารให้
อืม
ไม่และไปโกหกว่า เราไม่มีคนไปด้วยเซาท์สุดาน
อ่า
เรามีพนักงานเราเอามงกุฎไปเจอนางที่นู่น
อืม
อันนี้มันไม่ได้ชี้แจงแล้วตอนนู้นไม่อยากจะดึงกลับมา แต่ว่าน้องเนี่ยฟังความไม่ได้ศัพท์ เขาเรียกฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียด
อืม
นะคะ คือฟังนั่งแล้วไม่ได้นั่งใกล้กันนะนางไกล <laughs> ก็คือทาทาน่าเนี่ยก็ออกมาเขาบอกไม่ใช่เลยเทเรซ่าบอกเออเธอ statement แล้วแต่เธอเลย น้องเขาก็ยังว่าอีกว่าทาทาน่าอยู่ใน contract มามิ
อืม
ลูเซียน่าอยู่ใน contract แบบนี้ใช่ไหมถึงไม่สามารถจะพู
พูดอะไรแบบนี้ได้อืม
ดอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมคะเขาว่าอย่างนั้น
อืม
ผู้หญิงทุกคนนะ มีศักดิ์ศรีมีเกียรติมามีทำงานหมดทุกคนทำแล้วเราก็เรา treat เขาด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีเราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเรา ไม่มีใครสามารถจะไปบังคับใครให้พูดอะไรได้
อืม
นะคะเขามีเกียรติของเขามามีก็มีเกียรติของมามีดังนั้นทุกคนต่างฝ่ายต้องรักษาเกียรติซึ่งกันและกัน
อืม อืม
ควรจะให้เกียรติกันและกันมากกว่านะคะ
มันมีย้อนถามนิดนึง
ค่ะ
ฟางเส้นสุดท้ายที่มันขาดเนี่ยระหว่าง
ค่ะ
องค์กรกับ คืออะไรครับผม
คือที่เขาส่งจดหมายทนายความมา
อืม
เส้นสุดท้ายจริงๆ เพราะว่านางโต้ตอบไปมานึกออกไหมคะก่อนจะไปกัวเตมาลา1วันเขาส่งอีเมลมายาวเหยียดเป็น7ข้อที่เขาโดนกระทำ
อือฮึ
อ่า
เราก็บอกเราก็โต้ตอบไปหนูต้องไปหาอ่านเอานะ
อ่า
โต้ตอบไปสองครั้ง ครั้งสุดท้ายก็คือจบ แล้วเราก็บอกให้เขาตัดสินใจว่าเขาจะไปไหมกัวเตมาลา ถ้าไม่ตัดสินถ้าตัดสินใจไม่ไปก็ให้บอกมาเลย
อืม
เขาไม่บอก เขาไม่แจ้งนะ แต่เช้าวันรุ่งขึ้นทนายส่งเป็นจดหมายมา นั่นคือความฟางเส้นสุดท้ายค่ะ
อืม
อืม
มันมีก็โต้ตอบไปนะ แต่ว่าจริง ๆ นั่นแหละ
อ่า
ก็พอดีส่งไปแล้วนางคงรู้ตัวแล้วว่าจากไอ้คำพูดใน การโต้ตอบของมามีนะ
อืมอืม
คือปลด
อ่าก็เลยโพสต์
นางก็เลยชิ
นางเลยรีบชิงลาออก
ก่อน อ่าชิงโพสต์ก่อนเลย
แน่นอนก็ทำอย่างนั้นทำดูนะ เหตุการณ์มันเหมือน 2015 เป๊ะทุกอย่างค่ะ
อืม
อืม
เป๊ะทุกอย่างไม่มีอะไรผิดเลย
อ่า
เรา
ค่ะ
เรายังไม่ได้โพสต์ก็เหมือน บางข่าวก็บอกว่าน้องละชิงลาออกก่อนที่
เพราะว่าเราส่งจดหมายโต้ตอบทนายความไปซีซีนางแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลผิดข้อ1ข้อ2ข้อ3
อือฮึ
มามีจะบอกอะไรให้ คุณไม่ไปกัวเตมาลา คุณก็ผิดละ คุณต้องออกละ
อืม
อือฮึ
เพราะว่ามันผิดกฎอย่างรุนแรง
ปฏิบัติหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ แล้วก็นะ
อืม
มันจบตั้งแต่วันที่คุณไม่ไปแล้ว
อืม
มันมีค่ะอย่างเรื่องกรณีที่เราส่งเอกสารที่ว่าเราจะส่งไปฟ้องเขาหรืออะไรเงี้ยค่ะมันใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ค่ะ ใช้ เวลานานค่ะคุยกับเพื่อนที่เป็นอัยการแล้วเขาบอกแต่ว่ามันนานนะมามีบอกไม่เป็นไรมามีมีทั้งชีวิต
อืม อืม
ที่จะต่อสู้เรื่องนี้นะคะเราคือเราไม่เคยหาเรื่องใครไม่ชอบเลยนะคะแต่ว่าหมามีคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ
อา
ดูแลสิทธิเสรีภาพของตนเองถ้าถูกกระทำ
อืม อืม
ถูกต้องไหมคะ
คือหม่ามีก็คือยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อ๋อแน่นอนค่ะ
นานแค่ไหนก็จะรอ
ก็จะรอใช่ไหมครับ
รอค่ะ
อืม
แต่ว่านี่คือต้องไป
อือฮึ
ยื่นคำร้องกับไอ้นี่ก่อนก็ไปที่สถานีตำรวจไทยก่อนเพราะมันมีอายุความ
อืม อ
อือฮึ
หนึ่งก็คือหนึ่ง
า
step ไปละแต่เดี๋ยววันพฤหัสเขานัดทนายความอะไรคุยเดี๋ยวก็ลองดูเพราะว่าเดี๋ยวมามีต้องทำหลายเรื่องเลย
อืม อืม
นะคะเยอะเลยค่ะ
อืมอืม
Process กับทาง
ค่ะ
นู้นนะคะคู่กรณี
ค่ะ
ประมาณไหนแล้วนะครับ
ฮะโอ้มันมีพูดไปแล้วอะ ไป
ยื่นแล้ว
ตอนนี้ยื่นไปแล้ว
rerun
มัน
เออ
แล้วพฤติกรรมไหนที่แบบเขาทำกับหม่ามี้แล้วเรารับไม่ได้อะมันมีพฤติกรรมที่แบบ รุนแรงที่แบบทำกับมืออะไร
ม
หมายถึงว่า
ี
พฤติกรรมของใช่ของเขา
physical หรอ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยไม่มีนะ คือประหลาดใจมาก เพราะว่าอยู่ต่อหน้ากันไม่มีอะไรเลยไม่มีพูด
อา
อืม
จาดี nice ตลอดเลย
ไม่มีเหวี่ยงไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เหมือนคน 2015เหมือนคนไม่มีไม่มีไม่มีค่ะไม่มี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 พูดจาไม่ดีไม่มี
อา อืม
เขาก็คือโอเคมาตลอด
อะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบเนี้ยอะไรที่ทำให้เขาแบบ
ส่วนตัวเออ ส่วนตัวหม่ามี้คิดว่า
คิดว่า
พูดยากนะไม่แน่ใจเหมือนกัน ใจก็คิดไปหลายอย่างนะแต่ไม่อยากพูด <laughs> พูดเดี๋ยวหาว่าเรา slander เขาไม่เราไม่ใช่คนอย่างนั้นไง
อือฮึ
เออ
คือถ้าเราไม่ชัวร์จริงเราไม่อยากพูดอะแต่คิดว่าจากคำพูดของเขานะ เขาคงจะมาหาตัวช่วย ตอนที่เขาบอกว่าเงินหาย1,000
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราถามกลับเขาคงช็อก
อืม
ว่าเราถามว่าแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีเงินนี้มาเข้าบ้านนี้ตั้งแต่ต้นเขาก็หยุดไปนิดนึง
อืม
แล้วเขาก็บอกแต่เธอเชื่อฉันใช่ไหม ฉันบอกว่า เชื่อไม่เชื่อเนี่ยมันเป็นอีกกรณีหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเกิด step เรา investigate แล้ว แต่ step ต่อไปเราก็ต้องไปทางตำรวจ
อืม
ถ้าไปถึงตำรวจคุณต้องมีหลักฐาน หลักฐานคืออะไร
อา
นั่นแหละ ก็ที่อธิบายเขาฟังไปแหละว่าเออ
อา
เราอยู่ในโรงแรมนะ เช่น ถ้าเราเก็บเงินไว้ในลิ้นในเซฟ ถ้าหายโรงแรมรับผิดชอบ
อา
แต่ถ้าคุณเอาเงินสดใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วมันหาย โอ้โรงแรมไม่รับผิดชอบนะ แล้วเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
อ้าวกลายเป็นว่าเรา
อือฮึ
attack เขาค่ะแล้วก็
อืมอืม
เอ๊ะทำไมเราใช้คำว่า attack เราไม่เข้าใจ
อืม
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือเซ็นสัญญา น้องทุกคนเซ็นวันเดียวกันหมด วันที่4 top 10เซ็นเหมือนกันหมด มีกับเขาคนเดียว แล้วก็ทุกคนยังจำได้ว่าเขาว่าเรียกหมามีคุยสองคนหมามีก็คุยนะคะก็น้องก็จะต่อว่า50-50นึกออกไหมต่อรองได้ไหม
อืม อ่า
ขอหนู60-40อะไรประมาณนี้ได้ไหมหนู
อืมอืมอืม
อือฮึ
มามีก็บอก เดี๋ยวถ้าเกิดมีปัญหาอะไรมาคุยกันได้ แต่ว่าหมามีไม่ใช่คนตัดสินใจ
อืม
คนที่ตัดสินใจก็คือบอร์ด ถ้ามีอะไรเดี๋ยวมันไม่ต้องไปผ่านบอร์ดก่อน
อืม
อืม
นะคะเขาก็บอกเดี๋ยวเขาเราบอกเอาเดี๋ยวดูจะเอาไปดูอ่านก่อนก็ได้เพราะมันเยอะเข้าใจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้lawyer
อืม
กับ family เขาอ่าน
อ่
อืม
พูดอย่างนี้เลยนะ
า
แปลว่าเขาให้ฝั่งทนายเขาตรวจสอบ
เขาบอกว่าทนายเขาตรวจสอบมันมีบอกโอเคไม่มีปัญหาเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือ1อาทิตย์8วันด้วยซ้ำวันที่12ถึงจะไลน์ไปเพราะเราจะไปเกาหลี
อือฮึ อือฮึ
เราต้องเคลียร์ทุกคนไงบอกแล้วแค่ไลน์ไปถามนางว่านางเซ็นหรือยัง นางก็บอกโอเคมามี่เดี๋ยวให้จะให้แวนนี่แค่นี้เองนะเขาไม่มีอะไรกลับมาอีกเลย หลังจากนั้น
อือฮึ
ก็เลยไม่เข้าใจว่า ไอ้คำว่าเอาปืนจ่อหัว บังคับให้เขาเซ็น แล้วเขาใช้กิริยาว่า นี่เซ็น
อืม
มันคืออะไร มันคืออะไรคะไม่เข้าใจ
อืม
แล้วมันไม่ใช่กิริยาที่หมามีทำค่ะ เราไม่เคยบังคับให้ใครเซ็นสัญญาเลยนะคะ National Director ใดๆ
อืม
ไม่เคยไม่มี
อืม
ไม่มีค่ะ คุณเอาไปอ่าน ถ้าคุณตกลงคุณเซ็น
อืม
คุณไม่ตกลงก็ไม่เป็นไร
อืม
เราก็แยกทางไงคะ
อ่า
ถูกไหมคะ
มามี่ค่ะอย่างนี้มันหลังจากนี้ทางหมามีเองกับบอสเองต้องเลือกนางงาม มันต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรนะ
สกรีน
สกรีนเยอะกว่านี้ไหมคะเพราะนี่เราก็ว่าเราก็
สกรีนเยอะขึ้นไหมครับ
เราก็ว่าสกรีน
สกรีนแล้ว
เราสกรีนแล้ว
แล้วใช่ไหมพวกไม่ทุกหนูคิดว่ายังไงตอนเชียร์เขานี่มั่นใจว่าทุกคนเชียร์หมด
เออ
อ่า
เออ
เออ
ถูกไหม
ไม่
ถูก
เออไม่เถียงค่ะ
เถียงค่ะไม่เถียงเลย
เออไม่เถียง
เราอยู่กับ
นี่ไง
อยู่ในกอง
การเปิดตัว
มันไม่จะบอกให้ว่าคุณมีส่วนในการร่วมตัดสินใจ
อ๋อโอเค
คุณมีส่วนตัดสายสะดือ
โอเคไหมคุณ
โอเค
โอเคครับ
มีส่วนในการตัดสายสะดือ
ทุกคนทุกคน
เออ
ไปด้วยกัน
ทุกคนกรุณาช่วยกันสกรีน บางทีมันมีเข้าใจนะ
กัมพูชา
เพราะว่าบางทีภาพลักษณ์มันดูสวยงามจังเลย
สวยภายนอก
กับเด็กๆทุกคนด้วยนะว่าโอ้สวยงามจังเลย แต่รู้ไหมบางทีว่าถ้าฉันอย่างเงี้ยฉันขมขื่นนะ คนที่ดูแลนี่ขมขื่นนะคะ
อืม อือฮึ
เวลาเรารู้ทั้งรู้ว่าข้างหลังมันแย่เราต้องยิ้มนะ
อืม
ถูกไหมคะเพื่อที่จะทำให้รูปหน้าปากจมูกให้มันดูดีอ่ะ
อืม
อืม
หนูเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นหมามีอยากให้พวกหนูเปิดใจให้กว้างเวลามองนางงามเนอะ
ให้มันจบ
มองเยอะๆมองนานๆ
มองเยอะ
มามี
มอง
ไปทำสมาธิ
อ่า
ทานโปรตีนไหมคะให้เผื่อ อะไรอะไรมันจะดีขึ้น
มามี
ให้มันเยอะขึ้น
มามีแอบแบบว่าแอบมีน้ำตาไหลแอบเสียใจไหมคะที่แบบมันเกิดเหตุการณ์อย่าง
วันงวดนี้เหรอเพิ่งมาร้องไห้วันเมื่อกี้นี้
อ่า
อ๋อทำไมครับ ความรู้สึกของมัน
มันเหมือนกับหลายวันมาเนี่ยมันแบบโอ้โหมันก็เจ็บใจมันก็แค้นใจมันก็โอ้ทำไมเขามาว่าเราแบบนี้นะหลาย
อือฮึ
อืมอืม
อย่าง แล้วก็มาถึงจุดมันมีไม่เคยตอนนางงามมงไม่เคยร้องไห้กับดีใจกับใครเลยคือแบบใจเชียร์นึกออก
อืม
อือฮึ
ไหม moment อะแล้วก็ เคยร้องไห้นะถ้าเกิดนางงามมัน turn มงอะแล้วเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนึกออกไหม
อือฮึ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปจนแล้วก็ดีใจกับเขานี่เป็นครั้งแรกบอกไว้เลยที่ร้องไห้ตอนนางงามมงเพราะรู้สึกโอ้โหเราเสียดายเวลาเขาอะทำไม
อือฮึ
ทำไมเราถึงไม่ต่อสู้ให้เขาชนะ
อื
ใน moment นั้นในวันนั้น
ม ทำไม เราไม่ตัดสินใจในวันนั้น
ทำไมเราไม่ต่อสู้พอ
อืม
นี่คือสิ่งที่เสียใจก็เลยรู้สึกว่าดีใจแต่ดีใจแทนเขามากๆเลยอ่ะคือแบบโอ้โหในที่สุดนะบางทีมงอ่ะ มันก็เลือกคน มันเลือกคนด้วยตัวมันเอง
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็ดีใจมากเลยคือแบบ ฉันรู้สึกดีใจแทนคือแบบโอ้แล้วเชื่อไหมเขาเป็นนางงามที่ หลังเขามงนะทุกอาทิตย์ ทุกกิจกรรมที่เขาทำโดยที่มีมงกุฎอ่ะเขาแท็กมามี
อืม
เขาแท็กมากกว่าราเชลเยอะมาก
อืม
ราเชลไม่เคยทำอะไรเลยมามีต้องไป push เขาทำไมไม่ลงอันนี้อันนี้ทำไมไม่มีอะไรเขาไม่เคยแท็กมามีนะราเชลเขาจะเอาตัวเขาเอง
อืม
ผิดกับ CJ เนี่ยเชื่อไหมทุกโพสที่เขาทำเกี่ยวกับแกรนเขาแท็กแล้วมามีแชร์เขาทุกครั้งอ่านและดูเรารู้ว่าใครทำงานใคร appreciate จริงๆนี่ขนาดเขาได้รองหนึ่งนะเขายังแบบภาคภูมิใจในการที่จะสวมมงกุฎ และภาคภูมิใจในการที่จะใส่มันแล้วปฏิบัติหน้าที่อ่ะ
อืม
โอ้โหเราก็แบบโอ้โหอยู่นี่มันจริงๆเลยแล้วกับแบบมาเทียบกับไอ้ มงใหญ่ที่เรามีอะไรคะ นั่นแหละก็เสียใจอย่างนี้แล้ววันนี้เพิ่งร้องไห้เพราะว่ามันไม่วันนี้เพราะว่ามันประดังหลายอย่างมันแบบมันเก็บมาหลายวันแต่ไม่ใช่คนร้องไห้บ่อยๆไม่ใช่คนร้องไห้ง่ายนะคะ
เออ อืม ค่ะ
ไม่เป็นคนค่อนข้างเข้มแข็งนะค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็ชอบมองโลกในแง่ดี
เออ อืม
ไม่ค่อยแบบนี้ไม่ค่อยว่าใครนะ
เออ
ถ้าใครโดนแบบนี้ว่านี่แย่มากนะคะ นี่แบบนี้
13 14 ปีที่เจอกันมาไม่เคยค่ะ
หนูเคยได้ยินแบบนี้ว่าใครไหม
ครั้งแรกที่มามีถือไบเบิลมา
มามีพูดเลยนะถ้าใครโดนมามีว่านี่แย่มากค่ะ
ทำไม
ใช่ค่ะ
อืม
ทำไมวันนั้นถึงตัดสินใจถือพระคัมภีร์เลยแบบ
เพราะว่าคนว่าเราโกหกมากแล้วยังไงรู้ไหมบางทีเรามาแก้ตัวเนี่ย
อืม
เราพูดทีหลังเสร็จแล้วมามีมีคนมีความเชื่อนะคะ
อือฮึ
มามีเชื่อในพระมากมามีเป็นคริสต์ มามีขึ้นศาลเนี่ยเคยขึ้นศาลครั้งหนึ่งเอาไว้ง่ายๆแล้วก็ต้องวางมือบนไบเบิล สิ่งที่คิดวันนั้นคือฉันเอาใจไว้กับพระ
อืม
เพราะว่ามามีก่อนที่จะแถลงข่าวจริงๆสวดก่อนเสร็จแล้วในบทสวดเขาจะมี บทความของพระว่าวันนั้นเขาสอนใจอะไรวันนั้นคำพูดที่ได้ยินก็คือให้มีความกล้าหาญในการที่จะต่อสู้ โอเคเราก็จะใช้คำนี้ในความกล้าหาญก็สิ่งที่มีไม่มีอะไรมันไม่มีสิทธิ์ใช้เพราะเป็นคริสต์แล้วก็เรามีความเชื่อเราเชื่อมั่นว่าเราพูดความจริงถ้าเราพูดไม่จริงเราจะบอกให้พระลงโทษเราเลยคนอื่นไม่ต้องลงโทษนะคะ ให้พระตัดสินเพราะในพระคัมภีร์ก็มีเขียนว่าถ้า ใครคิดว่าตัวเองไม่เคยทำบาป ให้เอาหินปาคนที่คุณไปต่อว่าเขา
อืม
เพราะคนคนนั้นคือคนที่เป็นโสเภณีเพราะในสมัยก่อนเนี่ยคนโสเภณีต้องโดนหินปา
อืม
พระเยซูเจ้าบอกว่า ถ้าใครคิดว่าตัวเองไม่เคยทำบาปเอาหินปาคนนั้นได้เลย สิ่งที่คิดมีอยู่แค่นี้ว่าให้พระตัดสินค่ะนั่นไม่ได้กิมมิกอะไรนะก็คือจริงจริงๆก็พี่วัดไม่ได้ปรึกษาแกแกก็แบบเล่นอะไรคุณจะไม่ได้เล่นนี่เรื่องจริงเลยนะเรื่องไบเบิลนี่ซีเรียสนะ ใครจะทำอย่างนี้นี่เรื่องซีเรียสนะคะก็หม่ามี้ไม่ได้เล่นล้อเล่นกับใครนะคะ
เออ
ไม่ได้ล้อเล่นนะคะนี่เรื่องจริง
ก็คือเป็นการไลฟ์ที่ยาว
การไลฟ์ที่ยาวที่สุดในชีวิตแบบอย่างนี้นะซีเรียสนะแบบซีเรียสเพราะไม่เคยใช่ไหมก็จะเห็นเฮฮาแต่ว่าข้อดีนะ คือตอนนี้มันมี YouTube เป็นของตัวเองแล้ว
ทุกคนรู้จักขึ้นเยอะ
ขอบคุณราเชลก็ต้องขอบคุณราเชลมาก <laughs> เดี๋ยวคิดว่าก็เลยจะไปผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ตามนี้เหมือนนี้ตามนี้เลยนะก็จะ
ทำให้ทุกคนรู้จัก
กำลังคิดว่าจะเป็น
เยอะ
cooking show ดี หรือ
อย่ามาม่าอย่ามา ม่า
cooking show ดีหรือรัมยามานะ หรือว่าจะไปอีกทางหนึ่งก็จะไปเดินทางไปประเทศต่างๆ นะ เยี่ยมนางงามเก่า เราก็ว่าอย่างนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น vlog ใช่ป่ะ
เออ
มีคอนเทนต์นะนะอย่างนี้ดีกว่า ก็คือต้องขอบคุณนะคะ คุณราเชลคุปตาค่ะ
เออ
ที่
มีอะไรจะพูดภาษาอังกฤษ speak English กับนางนิดนึงไหมคะ
ฝากถึง
ฝากถึงนางเหรอ
เจอกันที่ศาล
It's okay. We go separate way. I think, yeah, I'm gonna go all the way for by legal. I'm not gonna talk anything anymore because I think everything is clear from my side. Whatever you want to do or say, you say it. And everything, I think the judge can clarify everything. Thank you so much.
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร